เจ็ดสิบห้าพันกีบก็เงินไทยร้อยห้าสิบบาท โอ้ ตัวละเท่าไหร่เกือบโลเหรอ
ประมาณเก้าขีด
ประมาณเก้าขีด น้ำหนักเท่าๆกันหมดเลยนะ คัดเลย
แล้วของเราจะไม่ทาสี จะไม่ทาสีไม่ใส่น้ำมัน
โอ้
จะปิ้งสดๆอย่างนี้เลย
ไม่ทาสีไม่ใส่น้ำมัน แล้วไก่บึ้มๆเลย อันนี้แม่ค้า อันนี้ที่ทาปลาร้าใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่มันปลาร้าอะไรเป็นเกล็ดปลาร้าเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ ถ้าไม่ทาปลาร้านี่สีแบบไหนอ่อนกว่านี้ใช่ไหม
มันก็แบบ
อ๋อนะ
ก็สีเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันจะเข้มกว่า
อันนี้คือทาปลาร้านี่ทา ทาทั้งสองฝั่งเลยสองข้างเลย โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิ หอมมากนะ มันหอมปลาร้าไปโดนกับไฟเตาถ่านนะ มันมีความรู้สึกว่ามันมีความไหม้ของปลาร้าแล้วก็ความหอมของถ่านขึ้นมา โอ้ย ใครเจอที่ไทยบอกทีนะ จะตามไปดูนะครับ อันนี้คือที่ลาวนะ ไก่นี่เขาบอกว่าไก่นี่นำมาจากไทยนะครับ แต่ปลาร้านี่ปลาร้าคือลาว คือไก่สองสัญชาตินะ แม่ค้าเป็นคนลาวนะ ส่วนสามีเป็นคนไทย ลูกออกมาก็เป็นลูกสองสัญชาติ โอ้ นี่เลย เคยสับโดนนิ้วบ้างไหม นิ้วไก่อ่ะ
เลย
อ๋อ นิ้วไก่เคย
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย แต่นิ้วเราไม่โดนใช่ไหม
เราเอาไว้สับไก่ต่อ
อืม เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 อันนี้มันสุกปะเนี่ย
สุก
สุกใช่ไหม
เดี๋ยวสับให้ดูข้างในไม่มีเนื้อแน่นอน
โอ้โห อ่า ดูเลยดูเลย มั่นใจนะครับ โอ้นี่เอา เอาเล็บมันออกด้วย อืม นี่เดี๋ยวขอดูหนังหน่อยนะครับทุกคน เฮ้ย โอ้ยนี่โว้เฮ้ย อันนี้นะโกงเพื่อนนะครับ ขอกินก่อนเลยหนังไก่ อือหือ สุดยอดเลย ถ้าใครเจอแบบน่ากินขนาดนี้ที่ไหนนะครับ ทุกคนนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ppfoodstory นะครับ จะตามไปดูนะครับ ทุกคนนี่ โอ้โห เฮ้ยมันลอกออกจากไอ้นี่ได้เลยนะ นี่คือร้อนๆนะควันยังออกเลย อืมโอ้โหเฮ้ย ตัวนี้ขอนะครับนะขอเลยตัวนี้ขอเลย ซื้อส่วนตัวเลยตัวนี้ อืมอืมควันร้อนๆยังไม่กลัว เฮ้ย ข้างในนี่มันมีความไอ้นี่ด้วยนะ มันมีความอร่อยด้วย มันไม่ได้จืดเลยนะครับ ไม่รู้เขาหมักยังไงมันซึมไปข้างใน อือฮึ
นี่รสชาติเป็นไงเขาเขาหมักแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่าปรุงซอส
อืมไม่ได้ปรุงซอสเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เป็นแบบ original แซ่บแบบออร์แกนิก
อร่อยตั้งแต่หนังยันเนื้อนะครับทุกคนนี่เฮ้ยทุกคนอันนี้ขอชำแหละให้ดูเลย นี่เรียกว่าชำแหละเลยนะดูควันออกเฉยๆขนาดนี้เลยนะครับ นี่ นี่ชำแหละให้ดูขนาดนี้เลยนะเขาเป็นเยื่อๆเป็นใหญ่ๆขนาดนี้เลยเหมือนในนี่เลยนะครับทุกคน อารมณ์อารมณ์ปิ้งไก่หลังบ้านอะ อารมณ์ปิ้งไก่หลังบ้านเลยนะครับ ความรู้สึกประมาณนั้นนะมันมัน original มากๆเลย อือหือ สุดยอดครับเดี๋ยวไปดูต่อว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับบอกให้เลยว่า ร้านนี้นะครับดงอะไรนะดงปลาแหลบ บ้านดงปลาแหลบ ต้องมาและควรมาอย่างยิ่ง แล้วรับจัดงานนอกสถานที่ด้วยนะครับเข้าไปดู รายละเอียดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ ppfoodstory นะครับสบายดีเวียงจันทน์นะครับสบายดีคนลาวนะครับสบายดีชาวลาวทุกท่านนะครับนี่เลย อันนี้คือ แม่ค้าใช่ไหมครับ
นะคะค่ะ
โอ้แม่ค้าได้ยินแว่วๆแม่ค้านี่อะไรนะ แม่แม่ค้านี่ชอบของนอกใช่ไหม
แม่ค้าเจ้าของนอก
แม่ค้าชอบของนอกนะโอ้โหรายการรายการ นะ แล้วแล้วนี่คือลูกสาวใช่ไหม
อันนี้คือน้องสาว
อ๋อน้องสาวคืออย่างนี้นะครับทุกคนร้านนี้ชอบมากเลยนะร้านนี้เขามีแฟนสามีเป็นคนไทยเนาะ แล้วยังไงเราไปเจอเขาได้ไงฮะ
เขามาเจอเราจ้า
เอาเขามาเจอเราเขามาเที่ยวลาวป่ะ
เขามาทำงาน
เขามาทำงานแล้วไม่กลับเลยเหรอ
กลับ
อ๋อ
กลับแต่งงานกันเสร็จก็ไปอยู่ไทยสิบ
ไปอยู่ ไป
สิบสิบสิบสามปี
อ๋อไปอยู่ไทยสิบสามปีอยู่แถวไหนอะ
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นอ้าวแล้วนี่ไก่ก็ไก่ขอนแก่นเนี่ย เขาสวนกวางใช่ไหม เออนี่ไก่เขาสวนกวางนะครับทุกคนแต่เขาเอามาปรับปรุงรสชาติบางอย่างที่ทำให้เป็นแบบฉบับของคนลาวบอกให้เลยว่าว้าวเลยนะเมื่อวานนี้ผมได้กินเข้าไปแล้วผมต้องขออนุญาตมารีวิวฝากทุกคนเลยนะอร่อยโคตรๆอ่ะบอกให้เลยนะสูตรเขานี่ในเมืองไทยนี่ยังไม่มีเนาะ อืม เขาทำง่ายๆคิดขึ้นมาง่ายๆแต่ปรับปรุงรสชาติให้มันเข้มข้นแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทีเดียว ทางร้านนี้นอกจากไก่มีขายอะไรบ้าง
มีลาบ
มีลาบอันนี้กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับนี่ใช่ไหมอันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย
ลาบงัว อันนี้ห้าสิบพันกีบ
ห้าสิบพันกีบอ่ะเรามาดูตรงนี้กันด้วยนะนี่ลาบงัวห้าสิบพันกีบ อันนี้สุกใช่ไหมครับ
สุก
อืม
ลาบสุกใส่มะนาว
อันนี้เขายังไงเขา เอากลับบ้าน
กลับบ้านจ้ะ
แล้วนั่งทานที่นี่มีไหมครับ
นี่ละ
มีโต๊ะมีอะไรเรียบร้อยนะ ห้าสิบพันกีบ ร้อยหนึ่งเงินไทย
ร้อยหนึ่ง
บอกกลับไทยแล้วบอ
กลับ
กลับบ้างเนาะ
กลับ
กลับไปหาแม่ย่าบอ
ไป
<laughs> นี่
ลูกชาย ลูกชายสองคนไปเรียนอยู่บุญเด
อ๋อเรียนอยู่เมืองไทยด้วย
เรียนอยู่แก่นนคร
อ๋อแก่นนคร
คน อ่ะคนนี้ก็เรียนอยู่มหาไถ่บ้านน้อยสามเหลี่ยม
อืม
คนโตก็เรียนอยู่แก่นนคร
นี่นะเรามาดูนี่ทุกคน โอ้อันนี้ไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ตอนแกง
โอ้
แกงในครัว
นี่ ไปเกี่ยวกับลาบเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เนาะ เอาไปลาบไหม
ไม่
ไปทำ
เป็นแกง
เป็นแกงอ๋อเป็นเป็นแกง อันนี้ก็ทำขายเหมือนกัน
แม่
โอ้นี่นะ เอาเขากำลังต้มน้ำซุปอยู่ อันนี้ก็มีนึ่งข้าวเหนียวนะครับนี่นี่คือหลังครัวบ้านๆของพี่น้องชาวลาวเนี่ยผมชอบมากชอบมากธรรมชาติสุดๆเลย
อยากเฮ็ดให้มันแล้วก็ลูกยังออกมาเบิ่ง น้องมันสิปิ้งบ่ทันเด้
อันนี้คือเหมือนเมื่อกี้ไหม
เหมือนกัน
ห้าสิบเป็นกีบเหมือนกันอุ้ยกลิ่นน่ากินยังเลยอ่ะ อือต้องจัดแล้วนะทุกคน
เที่ยวสงกรานต์อยู่ลาวบ่เนี่ยกลับบ้านไปเที่ยวที่ไทย
เที่ยว เที่ยวสงกรานต์ที่ลาววัน
เราเที่ยวสงกรานต์ที่ลาวถนนสีหอมนะ
สูตรปลาร้านี่คือสูตรปลาร้าแบบไหนครับแม่ค้า
ปลาร้าพริกผง
ปลาร้าพริกผง เป็นปลาร้าลาวเลยบ่
ปลาร้าลาวจ้า
ไก่ไก่ไทยปลาร้าลาว
ไก่ไทยปลาร้าลาว
ไก่สองสัญชาติเลยใช่ไหมโอ
ไก่ไทยส่วนหนึ่งก็เป็นไก่ไทยส่วนหนึ่งก็เป็นไก่ลาวสนับสนุนคนลาวให้เลี้ยง
้
เลี้ยงในภายในประเทศแล้วก็เฮ็ดสูตรเดียวกันออกมา
อ๋อ เป็นสูตรเดียวกันออกมานั่นแหละนะ
มันก็จะมีฟาร์มอยู่ลาวก็มีเป็นพวกมีส่วนหนึ่งถ้าว่าไก่ลาวขาดจะนำเข้าจากไทยถ้าว่าอยู่ลาวยังผลิตได้ก็คือไส้ของอยู่ลาว
อื ม อืม อ๋อประมาณน่ะ
เพราะว่าทางบริษัทเขาก็สนับสนุนคนในประเทศก็จะเลี้ยงไก่มาขายให้ภายในประเทศ
อืม อ๋อ
ก็มีฟาร์มโดย
ตามนั้นนะครับ แต่ปลาร้านี่ปลาร้าลาวแน่นอน
ปลาร้าลาว
<laughs> ไม่มีสองสัญชาตินะปลาร้า
ปลาร้าบ่มีสองสัญชาติ
<laughs> ปลาร้าสัญชาติเดียวเลยนะครับ
ขึ้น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  เอาวน
กลิ่นปลาร้านี่หอมแบบเหมือนปลาร้าย่างอะครับทุกคนนี่เขาทาทั้งข้างนอกทั้งข้างในทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะ หนังนี่จะกรอบอร่อยแบบไม่เคยกินมาก่อนเลยนะแบบว่าชอบมากๆเลยฉ่ำๆนะ นี่เขาก็ขึ้นมา ตลอดต่อเนื่องมีทั้งใกล้ๆกำลังจะสุกเรียบร้อยแล้วก็ ที่สุกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเราเพิ่งจะขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีในการ ทำกันต่อไปเลยนะครับทุกคน อืมเอามา หมักนี่นี่นี่คือ น้ำหมักใช่ไหมครับเนี่ย โอ้น้ำหมักชัดชัดเจนเลยนะเหมือนมีพริกไทยดำด้วยนะครับทุกคน เพิ่มเติมให้นอกจากไก่อันนี้คืออะไร
ไอ้เพื่อนปิ้งลงปิ้งลิ้น
ปิ้งนมปิ้งลิ้นเป็นอะไรนะเป็น หมูใช่ไหมไม่ใช่วัวป่ะ อ๋อเป็นหมูนะ อันขายยังไงนี่ขายยังไง
ตอนละเช้าห้า
ชิ้นละสาวห้าสาวห้าหมื่นกีบ สองหมื่นห้าหมื่นกีบ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท อืมน่ากินฉ่ำๆเลยนะครับ น้องเขามีความอดทนมากเลย ผมยืนอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวเดียวโอ้โหร้อนมากๆฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฮ้อน ลูกชายลูกชายเจ้าของร้านแมนบอ
ใช่ครับ
ชื่ออย่าง
ชื่อวุฒิครับ
วุฒิชื่อวุฒินะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เรียนที่ไหนเรียนที่ฝั่งไทยหรือฝั่ง
ใช่ครับเรียนที่ฝั่งไทย
เรียนที่ฝั่งไทยอ่านี่ปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมาช่วยแม่มาช่วยทุกปีไหมเนี่ย
ทุกปีครับ
อ่าทุก
แต่ปีโควิดไม่ได้มา
อ๋อมีโควิดไม่ได้มาอ่า มาช่วยแม่ปิ้งย่างนะครับ อืม เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
มสามปีนี้ครับ
มสามแล้วนะอ่ามาช่วยแม่ขายนะครับ เป็นไงร้านแม่อร่อยไหม อร่อยไหมแซ่บบอ อ่าแซ่บอีหลีเลยนะอ่าได้นะก็ เป็นลูกครึ่ง <laughs> ลูกครึ่งไทยลาวนะครับคุณพ่อเป็นคนไทยนะคุณคุณแม่นั้นก็เป็นคนลาวนะครับแล้วก็นำไก่จากฝั่งไทยนะครับเอามาขายที่เมืองลาวแล้วก็เอาน้ำปลาร้าลาวนะครับมาทาบนไก่ไทยกลายเป็นไก่สองสัญชาติลูกก็สองสัญชาติเหมือนกันเลยใช่ไหม <laughs> นะครับนี่นะโอ้สุดยอดมากร้านนี้ชอบนะครับ ร้านนี้บังเอิญได้มาเจอแล้วเมื่อวานได้มากินนะครับทุกคนผมมากินแล้วก็ครั้งหนึ่งนะ ซื้อกลับไปกิน โอ้โหรสชาตินี่บอกให้เลยว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวอร่อยวัวตายควายล้มจริงๆอร่อยมากๆเลยนะครับเขามีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยนะครับแต่น้ำจิ้มไม่ต้องเลยผมขอบอกนะ กินเปล่าๆโดยเฉพาะหนังเนี่ยนะสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวกันอย่างที่ว่าเลยทีเดียวนะครับทุกคน เออเรามาดูตรงนี้กันบ้างเนี่ยทีมงานก็มากันนะครับโอ้เรียกว่าอดใจไม่ไหวที่จะนำไปฝากทุกคนนะร้านดีๆแบบนี้นะครับ นี่นะ โอ้โห อีหยังคืออร่อยแท้
ลาบ
โอ้
มาลาวต้องกินลาบ
มาลาวต้องกินลาบนี่ลาบอะไร
ลาบงัวใส่เพี้ย
ลาบวัวใส่ใส่ขี้เพี้ยป่ะ มันออกขมๆไหม อืม โอ้ยกินถึงนี่เลย กินถึงนี่เลยนะทุกคน โอ้โห
คนจะให้ป้า
กินน่ากินมากแล้วจวนรันจวนใจจริงๆเลยนะครับ นี่แล้วก็มีต้มเติมอะไรกันนี่ก็เป็นร้านแบบบ้านๆเนาะแม่เนาะอ่าแม่ค้าเนาะนะครับ
บ้าน
อืมเรา
อาหารบ้าน
อาหารบ้านๆพื้นบ้าน <laughs> แต่อร่อยระดับภัตตาคารนะเขาบอก
อาหารพื้นบ้านประจำชาติลาว
ประจำชาติลาวเลยพื้นบ้านประจำชาติลาวเลยนะครับเนี่ยนะ
มาลาวต้องกินลาบ
ลาบต้องกินลาบทำไมไม่ไปขายฝั่งไทยละอร่อยแบบนี้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปอ่าแล้วคนลาวทำไง
คนลาวก็ขายคนไทยก็ขาย
อ่าอันนี้ก็ให้คนอื่นขายหรือยังไง
รอไอ้นั่นดี ไอ้ทายาทรุ่นที่สามดี
รอรอทายาทรุ่นที่สามนะ แล้วแม่ก็จะกลับไปอยู่ฝั่งไทยเหรอ
ให้ลูกไปอยู่บางไทร
อ๋อให้ลูกไปอยู่ฝั่งไทยนะคุณแม่ก็ปักหลักปักฐานกับคุณพ่อคนไทยอยู่ที่นี่เลยนะ อือหือเขาชอบอะไรประเทศลาวเนี่ยคุณสามีเนี่ย
ความ บ้านๆมะ
เออเนาะบ้านๆจริงอ่ะ พูดคำนี้มาโดนเลยนะครับทุกคนเขาบอกว่าเป็นเรื่องของบ้านๆนะ ความชอบชอบแบบบ้านๆสามีก็ชอบแบบบ้านๆผมบอกให้เลยว่า เออว่า จริงอ่ะ เพราะว่าผมมาลาวนะครั้ง เดี๋ยวมันไม่มองกล้องเอาใหม่ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ครบถ้วนแล้วนะ ความอร่อยความแซ่บที่ไม่เหมือนใครนะครับ สูตรพิเศษเฉพาะทางร้านของ ป้าเลยนะ
ป้าไกสอน
ป้าไกสอนนะร้านลาบป้าไกสอนนะครับ ทุกคนสามารถมาได้ที่ดงปาแหลบนะครับ แล้วก็ทางร้านเขาก็จะมีเรียกว่ารับจัดงานนอกสถานที่ด้วยตามที่บอกไว้ในคลิปนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับ ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะคลิปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ ppfoodstory นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะครับ แม่ค้าครับ ขอบคุณครับที่มีอาหารดีๆแบบนี้อร่อยๆนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ โดย
ทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนตรงนี้เขาก็จะเป็นนะครับ ลิ้นหมูแล้วก็นมหมูย่างนะครับมาขายด้วยสนนราคาก็ชิ้นละถ้าเป็นเงินไทยนี่ห้าสิบบาทเองนะหรือว่าสองหมื่นห้าพันกีบนะครับ เนี่ยเรียกว่าเอามากันช่ำๆขนาดนี้เลยนะไม่แพงเลยนะบนเตานี้เขาก็จะย่างนี่โอ้โหหมักกันมาเรียบร้อยแล้วอย่างดีเลย สูตรหมักทางร้านนี้บอกทุกคนนะครับว่า คำว่าผิดหวังนี่ผมอยากจะบอกว่าไม่มีเลยจริง ๆ นะ ผมได้กินแล้วก็รู้สึกว่า อืม ถ้าอยู่แถวบ้านนี่จะกินให้ทุกวันเลยนะ